แล้วนะว่าคือประโยคทางคณิตศาสตร์ใดๆเลยนะครับน้อง คราวนี้เรามาดูอีกสักนิดนึงว่าคำว่าส่วนย่อยๆนะครับ ส่วนย่อยๆของ expression เนี่ยคืออะไรคำว่าส่วนย่อยของ expression เนี่ยก็คือคำว่า term นะครับน้อง expression เนี่ยครับ ประกอบด้วย ประกอบด้วย หลายๆ term นะ อ่า พี่ใบให้นะครับ พี่บอกว่า expression เนี่ยประกอบด้วยหลายๆ term เอคำว่า term คืออะไรเอ่ย term เนี่ยคืออะไรเนาะพอจะเดาได้ไหม
อืม
อืม พี่บอก expression ประกอบด้วยหลายๆ term พี่จะใบให้อีก ถ้าถ้าเกิด expression เขาเรียกว่านิพจน์เนี่ย term เขาเรียกว่าพจน์ โอ้โห อันนี้เป็นคำใบ้ที่ไม่มีประโยชน์จริงๆ <laughs> พจน์
อ๋อ
อืม
พจน์ครับน้องพจน์
เดี๋ยวนะคุ้นๆแต่นึกไม่ออก
อ่าฮ่าโอเค อ่ะพี่ใบให้อีก พี่ใบให้อีก term เอ่อ expression นี้นะครับ expression ที่สองเนี้ยประกอบด้วยสี่ term expression เนี้ยประกอบด้วย term term เดียว อันนี้มีสี่ term นะ อืม นึกออกหรือยัง เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออไอ้พวกบวกลบคูณหารใช่ไหม
โอ้ ใช่เลย ใช่เลย นี่เลยครับน้องใช่เลยครับน้อง ตัวนี้ก็เรียกว่าหนึ่ง term ตัวนี้ก็เรียกว่าอีกหนึ่ง term ถูกไหมตัวนี้ก็เรียกว่าอีกหนึ่ง term ตัวนี้ก็เรียกว่าอีกหนึ่ง term โอเคปะครับ
อืม
ก็คือพจน์ที่มาบวกลบคูณหารกันนั่นเองนะครับ แต่พี่อ่ะวงรอบเครื่องหมายไปด้วย เพราะว่าพี่ถือว่าเออมันบวกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเคปะอืมตรงนั้นแหละเขาเรียกว่า เออก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เรามาดู term เออเรามาดู expression ที่สามนี้สิ ว่ามีกี่ term อ่ะน้องนับให้พี่หน่อย
อืม
สาม
สาม term ถูกต้องเลยครับสาม term คือ term นี้นะครับ
หนึ่ง
term ที่สองคือตัวนี้ term ที่สามคือตัวนี้นะครับผม
ครับ
term ที่อ่าแล้วอันที่สี่ล่ะ expression ที่สี่มีกี่สี่ term นะ
สี่ สี่สี่
สี่
ครับ
สี่ term อ๋อดีมากเลยนะครับอ่ะพี่จะวงตัวนี้สักหน่อยก็ได้ไม่วงเครื่องหมายมันอืมคือเอ๊ะแล้วทำไมทำไมน้องถึงบอกว่าเอ่ออันนี้เนี่ยเป็น
อืม
term term เดียวล่ะเออ
มีมีเครื่องหมายกันอยู่ระหว่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ไหมอืม
อะไร
ใช่ เพราะว่า term เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือมันคูณกันอยู่ใช่ไหมครับ ตัวพวกเนี้ยใน term เดียวกันเนี่ยมันคูณกันอยู่ เออเราถือว่าเป็น term term เดียวนะ ถ้ามันถ้ามันมาคูณกันนะครับน้อง อืมใช่ไหมแล้วอย่างที่น้องบอกด้วยเครื่องหมายมันอยู่ แบบว่าเราเรานับเราเราใช้ตัวเครื่องหมายตัวนี้เป็นตัวตัด term ถูกไหมอืมอันนี้ก็มี term เดียวเนาะครับ